นี่นะคะ ถนนคลอง10เชื่อมต่อคลอง12เนี่ยเขาทำถนนใหม่นะ เนี่ยเชื่อมต่อไปถึงคลอง12คลอง13เนี่ยเขาทำถนนใหม่ กริบเลยอย่างดีเลยนะคะนี่ ดูสิ อันนี้เราวิ่งมาจากคลอง11ไปคลอง10นะ ดูสิด้านข้างเขาทำอย่างดีเลยนะคะ นี่ ถนนดีมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบ้านสวนสวนมะลิเก่านะคะ คลอง10 หนองเสือปทุมธานีค่ะ มาอัปเดตบรรยากาศบ้านสวนยามเย็นกันนะคะ นี่นะคะ ยังมีแปลงว่างหลายแปลงนะคะ ที่ดินสวนมะลิ แปลงละ260 ตารางวา แปลงที่ว่างนะคะ ก็จะปักธงไว้นะคะ นี่มีคนเข้ามาอยู่อาศัยเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ หลายแปลงเข้ามาอยู่อาศัยแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมมีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วนะคะ ถนนสาธารณะ แล้วก็ระหว่างแปลง ระหว่างล็อกนะคะโซน A B C D E F G H I H นะคะ ก็มีจุดกลับรถด้วยนะคะ ระหว่างโซนแต่ละโซนนะคะ ก็มีจุดกลับรถด้วย มีหลายแปลงนะคะที่ คุณลูกค้านะคะ เข้ามาปลูกต้นไม้ทำสวนแล้วนะคะ เข้ามาปลูกบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตบรรยากาศกันค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ที่ดินแนวสวนเกษตรสำหรับปลูกบ้านนะคะทำสวนก็ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ หลายๆแปลงนะคะ เขาก็เข้ามาพัฒนานะคะ เดี๋ยวช่วงวันหยุดยาวนะคะ เจ้าของแปลงแต่ละแปลงก็เข้ามาดูพื้นที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่ของตัวเองในแต่ละแปลงกันนะคะ หรือบางท่านจะซื้อ ที่ดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำสวนไว้พักผ่อนวันหยุดก็ได้นะคะ หรือบางแปลงนะคะ คุณลูกค้าก็ซื้อแล้วก็พัฒนาเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะ สร้างรายได้แล้วก็ ส่งที่ดิน ส่งค่างวดที่ดิน นะคะนี่ ที่มีธงอยู่นี่คือแปลงว่างนะคะ เราเข้ามาอัปเดตบรรยากาศการ พัฒนาของลูกค้าที่ซื้อไปแล้วแต่ละแปลงนะคะ หลายๆแปลงเนี่ย คุณลูกค้าก็ทำแปลงไว้สวยสวย บางแปลงบางท่านก็ ซื้อทิ้งไว้ยังไม่ได้มาปลูกอะไรก็มีนะคะ หรือบางแปลงเนี่ยก็ซื้อแล้วก็มาปลูกต้นไม้ไว้ก็ดูแบบต้นโตต้นสูง ปลูกป่าทำสวนไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยอย่างแปลงนี้ก็ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เนี่ยอย่างแปลงเนี้ยทำสวนเกษตรสวยเลยนะคะ นี่ นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊ก 0992216289 ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่คลอง 10 กม.16 อยู่ตรงข้ามกับวัดเจริญบุญเราอยู่กันที่สวนมะลิเก่าค่ะ วันนี้มาเก็บมะม่วงพิมเสน นี่ เห็นไหม นี่ดูข้างบนดกมาก นี่มะม่วงได้กินแล้วหอมมากเลย มะม่วงพิมเสนนะคะ นี่เห็นไหม อันเนี้ยมันร่วง แต่เรากำลังเก็บนู่นข้างบนนู่น ดู หน้าทางเข้าดอก เยอะมากเนี่ย เห็นไหม มะม่วง นี่ เก็บไปใส่คุนี่ นี่ นะคะ เดือนเมษายนนะคะ มะม่วงพิมเสนอร่อยอร่อยค่ะ ท่านใดอยากได้ที่ดินเปล่าที่ดินแบ่งขายในโครงการสวนมะลิเก่านะคะ เรายังมีว่างหลายแปลงนะคะ แปลงละ 260 ตารางวา มีหลายแปลงเลย ท่านใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมที่ดินได้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 099-221-6289 ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะของตลาดหนองเสือนะคะ ก็จะมีทั้งเซเว่นซีเจตลาดของกินนะคะ นี่ใครที่แบบว่าหิวยามดึกนะคะ ก็มี จุดให้เราซื้อนะคะเนี่ย ช่วงตัวอำเภอนะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขายย่านนี้นะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊ก 0992216289 ค่ะ